สวัสดีครับ สำหรับ Omthing นะครับ AirFree นะครับ นอกจากที่จะสามารถใช้งานฟังก์ชันของตัวหูฟังได้แล้วนะครับ ยังมีแอปพลิเคชันนะครับ ที่อยู่ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพื่อจะอัปเกรด Firmware ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะค้นหาแอปพลิเคชันนะครับ ก็ search คำว่า Omthing เลยนะครับ จากใน Play Store นะครับ ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองติดตั้งดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้แล้วนะครับ ผมจะเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะฮะมันก็จะให้เราเลือกนะครับบลูทูธนะครับ แล้วก็ Connect เข้ากับ Omthing AirFree นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าวิธีในการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ให้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูการอัปเกรด Firmware กันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ ก็เชื่อมต่อหูฟังนะครับ Omthing AirFree เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่แอปพลิเคชันนะครับ หลังจากที่เรากลับมาที่แอปพลิเคชันของ Omthing นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่นะครับว่า Connected แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวลองทำกันขั้นตอนต่อไปเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ ก็ปิดและเปิดแอปใหม่นะครับ ก็จะขึ้นหูฟังขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็พบว่ามี Firmware เวอร์ชันอัปเดตออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัพ Firmware กันครับ เริ่มอัพ Firmware แล้วครับตอนนี้ ใช้เวลาไม่น่าจะนานนะครับตอนนี้ แต่ดูในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ น่าจะถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับในการอัปเกรด Firmware ให้กับหูฟัง Omthing AirFree ตัวนี้นะครับ โอ้มันคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ 90%แล้วครับ อัปเดตสมบูรณ์แล้วนะครับ หยุดกระพริบแล้วครับ ที่หูฟัง จบแล้วนะครับการอัปเกรด หลังจากการอัปเกรดเสร็จนะครับ จากที่สังเกตนะครับ หูฟังจะมีการ reboot ตัวเองนะครับ Firmware ได้ถูกอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ไม่มี Firmware ใหม่แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนการอัปเกรดนะครับ Firmware เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ